ก็ถือว่าวิ่งขึ้นมาได้นะครับพี่สุโชติเคยให้แนวต้านไว้ที่
ครับ
1,570 จุดนะครับ ก็ผ่านมาแล้ว
ครับ
จากเมื่อวานนี้ แต่ผมถามอย่างนี้ พี่สุโชติมีความมั่นใจขนาดไหนเนี่ยการผ่าน 1,570 จุด จะยืนได้แค่ไหนอย่างไร แล้วก็ด่านต่อไปเป็นอย่างไรฮะ
คือตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าต้องบอกในเชิงของเทคนิคในเชิง sentiment การลงทุนเนี่ยมันยังค่อนไปทางบวกอยู่ นะครับยังค่อนไปทางบวกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่ามั่นใจว่ามันยังยืนได้ไหมจะไปต่อไหมผมเชื่อว่าจะเป็นลักษณะการค่อยๆไปมากกว่านะครับเพื่อรอความ
ค่ะ ค่ะ
รอข่าวแล้วกันนะครับรอนโยบายรัฐบาลที่เตรียมที่จะตั้งครม.เสร็จปุ๊บก็เตรียมประกาศนโยบายแต่ละภาคส่วนออกมานะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแรงซื้อครั้งสุดท้ายแล้วก็เตรียมที่จะ
ค่ะ
take profit กันสักรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมมองว่าถ้าใครมีหุ้นอยู่แล้วนะครับก็คือถือต่อเพื่อรอ take profit ละนะครับรอข่าวดีนะรอข่าวดีนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีหุ้นตอนนี้ก็ย้ำนะฮะว่าผมอยากให้เป็นลักษณะการ trading นะอยากให้เป็นลักษณะการ
อืม
trading นะครับก็ย้ำเหมือนกับสัปดาห์ก่อนนะครับตอนนี้เนี่ย 1,570 ถ้าไปดู earning yield gap บนประมาณการกำไรปีนี้นะครับของ EPS ของ SET Index ที่ตอนนี้ถูกปรับลดลงมาเรื่อยๆอยู่สักต่ำ90 บาทต่อหุ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับต้องบอกว่าตอนนี้ earning yield gap ต่ำกว่า 4% ถือว่าไม่ได้ถูกมากนักนะครับหุ้นยิ่งขึ้นยิ่งไม่ถูกนะครับตอนนี้เนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คือเรียกว่าต้องใช้ท่าไม้ตายแล้ว
อืม
นะครับตอนนี้เรากำลังเข้าสู่เดือนกันยายน
อืม
นะครับใช้ท่าไม้ตายก็คือ ลืมปีนี้ไปแล้วก็ไปมองปีหน้า นะครับใช้เป้าปีหน้ากันไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นท่าไม้ตายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยนะครับก็
อืม
trading ก็พอนะครับอย่าไปโหมในการถือพอร์ตหุ้นเยอะตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครมีอยู่ก็ถือเพื่อรอ take profit ตอนที่มีข่าวดีเข้ามานะครับก็คงต้องเป็นกลยุทธ์ลักษณะนี้แล้วก็ถ้าจะเล่นหุ้นจริงๆ trading รายตัวรายกลุ่มเนี่ยนะครับก็เลือกเป็นกลุ่มเป็นตัวละกันนะครับคงจะไม่ได้โหมทั้งตลาดละหลังจากนี้นะครับยกเว้นว่ามีการพักฐานลงมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่นะครับ
ค่ะ
อืมครับผมอ้าวนะครับปัจจัยที่เราจะต้องจับตามีอะไรบ้างครับ อย่างวันนี้นี่เดี๋ยวเราจะต้องดูเรื่องของพวก PCE ต่างๆไหมฮะ
ครับหลักๆตอนนี้เนี่ยเป็นพวกตัวเลขทางเศรษฐกิจของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ มันก็ยังไม่มั่นใจอยู่นะฮะว่าจะออกมาในมุมไหนคือตอนนี้เนี่ยนะครับทางเฟดเองก็ยังบอกว่าเอ๊ะบางคนนะเฟดผู้ว่าการเฟดบางท่านก็ยังบอกเอ๊ะยังต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อ
ค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆมันยังแข็งแกร่งอยู่นะครับแต่ล่าสุดที่ออกมาเนี่ยนะครับเหมือนกับแบบตัวเลขฝั่งจ้างงานนะครับมันเริ่มที่จะแผ่วๆเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าตอนนี้มันยังเป็นลักษณะการสู้กันอยู่ระหว่างความคิดที่ว่าดอกเบี้ยน่าจะขึ้นกับดอกเบี้ยน่าจะพักนะครับตัวเลขเศรษฐกิจเดี๋ยวรอดูคงสะท้อนอะไรบางอย่างนะครับถ้าตัวเลขมันยังดีเรื่อยๆเนี่ยก็จะเกิดความกลัวกันอีกรอบหนึ่งว่าดอกเบี้ยยังขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าต้องดูตัวเลขเศรษฐกิจไหมนะครับดูเพื่อเป็นตัวชี้วัดในเรื่องของตัวดอกเบี้ยนี่แหละนะครับของทางฝั่งสหรัฐเขานะครับสำหรับในเรื่องของ
อืม
ในไทยเองนะครับในไทยเองตอนนี้บ่ายวันนี้แบงก์ชาติจะมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของไทยเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งต้องบอกว่าอย่าตกใจนะฮะคงจะไม่ดี
อืม
นะครับเพราะเป็นช่วงของรัฐบาลรักษาการก็คงจะไม่มีอะไรที่เข้ามากระตุ้นในช่วงที่ผ่านมามากนักนะครับการใช้จ่ายภาครัฐก็ไม่ได้มีอะไรใหญ่ๆออกมาเพราะฉะนั้นตัวเลขอย่าไปคาดหวังนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจไทยน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เผื่อไว้ก่อนนะครับช่วงบ่ายนะครับ
ค่ะ อืม
มาดูในเชิงของกราฟดีกว่านะครับ
ครับเดี๋ยวพี่สุโชติแชร์ได้เลยครับ
ในเชิงของกราฟตัวครับเดี๋ยวผมขอ share screen แป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
โอเคน่าจะขึ้นแล้วป่ะครับเป็น
ค่ะ
โอเคนะครับ
ครับ
กราฟของเขาเนี่ยนะครับของ SET Index นะครับอย่างที่ทางพิธีกรทางคุณแสบพูดนะครับว่า break 1,700 1,500 1570 ขึ้นมาเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับจะยืนไหวไหมนะครับตอนนี้ 1570 คือเส้น 200 วันแบบ EMA นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ดัชนี SET Index กำลังสู้อยู่นะครับถ้าหลุด 1570 มีโอกาสสูงนะครับที่จะลงไปอีกสัก 10 จุดนะครับก็คือ 1,560 เป็นการพักนะฮะพักในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับก็จุด 1560 เนี่ยคืออะไรนะฮะคือจุดที่เขาเบรกขึ้นมารอบก่อน นะครับตรงนี้นะครับที่ผมขีดเส้นไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุด 1570 ก็พักลงมาอีกสัก 10 จุดนะครับอันนี้ก็กำหนดกลยุทธ์ในเรื่องของการเทรดในลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าไม่หลุด 1570 การขึ้นแรงๆผมเชื่อว่ายังไม่เห็นอย่างที่บอกนะฮะบ่ายวันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะหาข่าวอะไรเข้ามากระตุ้นให้วันนี้หุ้นขึ้นเนี่ยผมมองว่ายังไม่เห็นละกันนะครับถ้าจะเห็นอย่างเดียวก็คือถ้าเกิดว่ามีข่าวในเรื่องของการลดค่าน้ำค่าไฟนะครับก็อาจจะทำให้หุ้นในกลุ่มค้าปลีกเนี่ยกลับมาคึกคักได้บ้างแต่มันก็จะถูกถ่วงด้วยหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสุทธิกันออกมาแล้วเนี่ยสำหรับดัชนี SET Index ผมว่าณตรงนี้ไปอีกไม่ไกลนะครับจะไปอีกระลอกหนึ่งเนี่ยก็คือตอนที่ประกาศนโยบายของภาครัฐแบบชัดเจนอีกรอบหนึ่งหรือมีความชัดเจนในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยทางฝั่งสหรัฐนะครับ
อืมค่ะ
อืมครับผม
มาดูในส่วนของแนวต้านเมื่อกี้พูดแนวรับนะครับ1570 1560นะฮะแนวต้านนะครับแนวต้านเนี่ยแน่นอนนะครับที่รออยู่กันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับจุดที่เขาเบรกลงมารอบก่อนแล้วกันนะฮะรอบก่อนเนี่ยตรงนี้นะครับที่เขายืนไม่ไหวนะฮะแล้วมีการเบรกลงมาเนี่ยมันก็จะอยู่ตัวเลขใกล้ๆแถวๆบริเวณใกล้ๆ 1,600 นะฮะ1600นะฮะใกล้ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอา step แรกก่อนอย่าเพิ่งไปมองตรงจิตวิทยาตรง 1,600 นะครับเอาใกล้ๆก่อนคือเส้น200วันแบบ
ค่ะ
SMA นะครับตอนนี้เนี่ยตัวเลขมันอยู่ที่1589 1588นะครับ1589แล้วกันนะครับถ้าตัวเลขกลมๆก็ 1,590 นะครับเพราะฉะนั้นแนวต้านนะครับที่เป็นเป้าหมายสำคัญรอบนี้เนี่ย1590นะครับซึ่งก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าดูพื้นฐานตอนนี้ถ้าใครโลกสวยหน่อยมองปีหน้าได้นะครับแต่ถ้าใครที่ conservative แล้วขอยึดกำไรปีนี้เป็นหลักก่อนเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้หุ้นไทยไม่ถูกนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ครับผมอ่ะนะฮะเอาล่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราก็วางเกมกันตามที่พี่สุโชติบอกไปนะครับมาดูกันหุ้นที่น่าสนใจกันฮะ
ครับ ครับหุ้นที่น่าสนใจนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยหุ้นใหญ่เนี่ยขึ้นมาพอสมควรละนะฮะหุ้นใหญ่ขึ้นมาพอสมควรละหุ้นเล็กหลายๆตัวก็เริ่มขยับนะครับผมก็เลยไปมองตัวที่เป็นไซส์กลางไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับแล้วก็เรียกว่ายัง เรียกว่าไม่ได้ช้ำมากนะฮะยังไม่ได้ขึ้นมากนักนะครับแล้วก็คนก็อาจจะไม่ได้ติดมากอย่างหุ้นที่เพิ่ง IPO มาไม่นานตัวนี้ก็คือตัว G-Able นะครับหรือ Gable
อืม
นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นคนทำ IT รายใหญ่น่าจะใหญ่เกือบสุดของไทย นะครับใหญ่เกือบสุดของไทยละนะครับเบอร์ต้นๆเลยแล้วกันนะครับก็ผมมองว่าตอนนี้เนี่ย sentiment สำหรับรัฐบาลใหม่นะครับ ยังคนยังพูดถึงไม่เยอะนะครับก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับเงินดิจิทัลเนี่ยที่ทางนายกท่านใหม่ทางคุณเศรษฐาเนี่ยชี้มาตลอดนะครับซึ่งผมเชื่อว่านะฮะถ้าหยิบมาใช้หรือก่อนจะหยิบมาใช้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือภาคธุรกิจ
ค่ะ
จะต้องมีการปรับตัวในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อหาผลประโยชน์ในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับพูดง่ายๆก็คือใครที่จะขายของนะฮะแต่ไม่มีแอปไม่มีอะไรลิงก์กับในเรื่องของการออนไลน์การดิจิทัลเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิด
ค่ะ ค่ะ
demand เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับที่ทาง J-Able เขาanalyst meeting แล้วก็ไกด์มาว่าครึ่งปีหลังมีงานส่งมอบเยอะปีหน้า demand ในเรื่องของงาน IT งาน service งานซอฟต์แวร์เนี่ยยังมีต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ story แต่พอมาดูในเรื่องของ
ค่ะ
fundamental ในเรื่องของ valuation นะครับราคาบนกระดานตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่านะฮะต้องบอกว่าPE ใน Settrade นะครับที่นักวิเคราะห์มีการส่งข้อมูลกันขึ้นไปเนี่ยนะครับบนราคา 5 บาทนิดๆเนี่ยนะครับ forward PE อยู่ที่ 11 เท่านะ11นะฮะ11นะฮะถือว่าไม่แพงละนะครับ dividend yield ประมาณ 4% นะครับด้วยการเป็นหุ้น IT เนี่ยนะฮะแล้วก็PE 11 dividend yield 4 ผมเชื่อว่าไม่ได้แพงนะครับอันนี้ก็มุม valuation ที่อยากหยิบยกขึ้นมานะครับมาดู pattern graph เขาบ้างนะครับหลังจากที่ IPO แล้วก็เป็นลักษณะการเลี้ยงตัวเองมาตลอดนะครับแถวๆ5บาทแล้วก็มีจังหวะที่หลุดลงมานะอาจจะหลุดตามภาวะตลาดตอนนั้นนะครับแล้วก็กลับมาเลี้ยงตัวเองแถวๆ5บาทกันอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับนักลงทุนถัวทุนใหม่กันอยู่แถวๆนี้หมดแล้วนะครับแล้วก็ มาดู pattern เขาบ้างนะครับเขาฟื้นตัวขึ้นมาปุ๊บนะครับตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ดูไฮไลท์ตรงนี้นะครับยอด high ตรง525นะครับ525นะครับโดยมี step แรกเนี่ยที่ต้องยืนให้ได้ก่อนนะครับคือ high เมื่อวันนี้ตรง515นะครับผ่านได้ปุ๊บถัดไป525ถ้าผ่านได้ผมเชื่อว่าพร้อมที่จะเป็นลักษณะการฟื้นตัวนะครับเป็นลักษณะการฟื้นตัวนะครับพอฟื้นตัวเสร็จปุ๊บนะครับมาดูว่าแนวต้านถัดไปอยู่ตรงไหนนะครับผ่าน515กับ525นะครับบังเอิญนะฮะฟิโบนัชชีพอดีเลยนะครับแถวๆ515ถัดไป525เบรกผ่านได้ปุ๊บผมมองเป้าหมายคือขึ้นไปอยู่ที่จุดก่อนจะลงรอบก่อนหน้านี้ก็คือ
ค่ะ
5.6 เป็นเป้าหมายนะครับแนวรับแถวๆ5บาทนะครับแล้วก็ stop loss เนี่ยผมอยากให้ดูตรงบริเวณย้อนหลังกลับไปสัก3วันนะครับก็อาจจะอยู่แถวๆบริเวณสัก 4.9 บวกลบนะครับให้เป็นจุด stop loss นะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นตัวแรก
อ่า
อืมอีกตัวหนึงเลยครับ
ตัวต่อไป
ครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวไทยยูเนียนนะครับตัวส่งออกอาหารทะเลกระป๋องนะฮะ
อืม ค่ะ TU ค่ะ
ก็สำหรับตัวนี้นะครับนักวิเคราะห์เรามองว่างบของเขาเนี่ยน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปละไตรมาสที่ 3 เป็น high season ส่งออกด้วย แล้วก็ตัว iTel บริษัทลูกเขาผลิตอาหารสัตว์เนี่ยนะครับต้องบอกว่าที่ผ่านมาเราก็รู้กันแหละนะครับเจอผู้ประกอบการที่เมืองนอกเขา destocking นะครับพอเศรษฐกิจไม่ดีนะครับน้องหมาน้องแมวก็ต้องกินของถูกหน่อยนะฮะของแพงก็อย่าเพิ่งไปซื้อ
ค่ะ
<laughs>
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพอ destocking ไปถึงระดับหนึ่งนะครับแล้วก็พอย้อนไปดูเศรษฐกิจทางฝั่งสหรัฐเขาเอ๊ะก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่านะครับการที่จะกลับมาเปย์น้องหมาน้องแมวกันอีกรอบมันก็พอจะมีเหตุผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์เราก็มองว่าการ destocking น่าจะจบแล้วหลังจากนี้ไปก็คือสั่งซื้อสินค้าแบบปกตินะครับเพราะฉะนั้นผ่านจุดต่ำสุดมาดู valuation ของเขานะครับพอทุกอย่างมันผ่านจุดต่ำสุดเนี่ย valuation จะเริ่มเป็นไฮไลท์นะครับหุ้นขึ้นมาจาก 13 บาทขึ้นมา 14 บาทขึ้นมาบาทกว่าๆนะครับแต่ตอนนี้ forward PE บนประมาณการปีนี้เนี่ยนะครับ 14 เท่า ค่าเฉลี่ยในอดีตเขาคือ 15 เท่านะ price to book อยู่ที่ 0.85 เท่านะครับลบ 2 SD นะฮะคือต่ำสุดๆเลยเนี่ยในอดีตคือ 0.8 เท่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าดูในเชิงของ price to book คือต่ำมาก และดูในเชิงของ PE คือต่ำระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ dividend yield เนี่ยปีนี้ประมาณ 4% กว่าๆปีหน้า 5% นะก็ถือเป็นหุ้นที่ไม่แพงแล้วกันต่อให้หุ้นขึ้นมาบาทกว่าๆตรงนี้นะครับผมก็เลยมองว่าถ้าย่อลงมาก็น่าซื้อแล้วกันสำหรับตัวไทยยูเนียนนะครับมาดู pattern กราฟบ้างนะครับตอนนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานลอยๆนะฮะวันนี้ผมก็กะว่ามันน่าจะพักแหละนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะดูแถวๆบริเวณสัก 14.3 นะครับแล้วก็ถัดลงมาอีกนิดนึงช่อง 2 ช่องตรง 14.2 เพราะนั้น 14.3 14.2 คือจุดในการเข้ารับนะครับสำหรับตัวไทยยูเนียนนะครับแล้วก็เผื่อไว้นะครับ stop loss เผื่อผิดทางนิดนึงนะครับผมขอตรงนี้นะครับตรงแถวๆบริเวณ 13.9 นะ 13.9 นะครับแนวต้านแน่นอนทุกคนเห็นเหมือนกันนะครับเส้น
ค่ะ
200 วัน EMA รออยู่เส้นสีฟ้า 18 14.8 แล้วก็เส้น 200 วันแบบ SMA รออยู่ตรง 15 บาทนะ 14.8 ถึง 15 เบรกผ่านได้ปุ๊บนะครับจุดยอด high เดิมที่ทำเอาไว้แถวๆบริเวณ 16 บาทจะเป็นเป้าหมายแต่ต้องผ่านก่อนนะครับถ้ายังไม่ผ่านเนี่ยก็คงจะเลี้ยงตัวเองเพื่อทดสอบก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวไทยยูเนียนหรือ
ค่ะ
TU นะครับ
อืม
อืมค่ะ
อ่ะนะครับเหลือเวลาอีกไม่มากพี่มนต์คำถามได้เลยฮะเชิญฮะ
ค่ะ ค่ะคำถามค่ะนักลงทุนถามว่ามีหุ้น M อยู่ค่ะมีทุน48บาท50สตางค์ค่ะจะขายก่อนหรือว่าถือต่อดีคะ
สำหรับหุ้น M เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าครึ่งหลังเนี่ยรายได้อะดีแต่นักวิเคราะห์ของเราเนี่ยกังวลเรื่องต้นทุนนะครับก็เลยทำให้ดูแล้วมันยังคานกันอยู่นะครับขึ้นก็ยังขึ้นไม่สุดนะพอมาดูกราฟนะครับคือก่อนหน้านี้ผมก็เชียร์แหละนะครับอยากให้มันเบรกแต่พอมาดูกราฟเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นแท่งแดงที่ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจุดกึ่งกลาง
ค่ะ อืม ค่ะ
Bollinger Band อยู่ตรง 47.5 ถ้าหลุดต่ำกว่า 47.5 เขาจะลงไปเล่นข้างล่างนะครับซึ่งตอนนี้ยื้ออยู่นะฮะราคาบนกระดานคือ 47.5 เพราะฉะนั้นถ้าทุนนักลงทุนขาดทุนอยู่บาทนึงนะครับต่ำ
ค่ะ
47.5 ผมอยากให้ short against ขายก่อนแล้วลงไปเล่นข้างล่างนะฮะก็คือเขาคงไม่ได้ลงแบบเละเทะหรอกแต่ว่ามันจะลงไปเล่นข้างล่างข้างล่างของผมคือแถวๆบริเวณ
อืม ค่ะ
45-46 นะครับ
ค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะ AAV ค่ะ
ครับตัวนี้ก็เป็นตัวพิมพ์นิยมรอบนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือ
ค่ะ
การกระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้เนี่ยเข้ามาแล้วอะไรทำให้ทำได้เร็วที่สุดก็คือท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ AAV เนี่ยหลังจากที่มัน overbought นะครับมีการพักลงมานะครับตรงนี้ผมมองแนวรับ286นะครับแล้วก็เส้น200วันแบบ SMA อยู่ตรง284นะฮะตรงนี้เป็นแนวรับ2แนวนะครับใกล้ๆกัน286
ค่ะ
284นะครับก็แนะนำทยอยรับแถวๆนี้นะครับแล้วก็จุด stop loss คือจุดที่เขาเป็นลักษณะการเบรกขึ้นมาคือ282ถ้าหลุด282นะครับเป็นลักษณะการที่เปิด
ค่ะ
gap อาจจะ fail นะครับอาจจะต้องลงมาข้างล่างใหม่นะครับก็เป็นจุด stop loss สำหรับคนเพิ่งเข้านะครับ
ค่ะ
แนวต้านนะครับแน่นอนนะครับแถวๆใกล้ๆ3บาทตรงนี้298หรือ3บาทก็ได้เป็นจิตวิทยานะครับแล้วก็ต้านถัดไปถ้าเกิดว่าผ่านตรงนี้ได้3บาทเนี่ยถัดไปก็คือยอดที่เขาสู้
ค่ะ
sideway อยู่นานๆเลย
อืม
ก็คือแถวๆ3บาท10นะครับจะเป็นเป้าหมาย
ค่ะแล้วก็ BYD ค่ะ
ครับ BYD นะครับก็หุ้นฮอตรอบนี้นะฮะคือขึ้นมากันยกแผงเลยสำหรับหุ้นเกี่ยวกับรถ EV นะฮะ
ค่ะ
ก็ขึ้นมาแล้วติด200วันนะครับแบบ SMA อยู่ตรง 9.7 นะครับแต่ผมเชื่อว่าสะสมพลังนิดนึงนะฮะเขาคงจะเลี้ยงตัวแถวๆบริเวณ 895 แล้วก็เส้น200วัน EMA ตรง 8.7 นะครับเลี้ยงตรงนี้นะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อทำการผ่านตรง 965 ให้ได้นะครับ 9.7 นะครับตรงเส้น200วัน SMA นะครับเพราะฉะนั้นแนวรับนะครับแถวๆบริเวณสัก895 แล้วก็แถวๆ875 8.7 นะครับ 895 แล้วก็ 8.7 นะครับแนวรับ
ค่ะ
stop loss เผื่อผิดทางไว้หน่อยนึงนะครับย่อลงมาตรงนี้นะครับตรงแถวๆบริเวณ 8.4 นะครับเป้าหมายอย่างที่บอกนะครับผ่าน 8.7 9.7 ได้เนี่ยน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับแต่ว่านี้ผมเชื่อว่าติดตรงนี้ก่อนสักพักหนึ่งนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมอ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่สุโชติครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ